บริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลได้คัดสรรผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงนำเข้าจากบริษัทดีซูซ่าอินเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศสหรัฐอเมริกา ผลิตภัณฑ์แรกคือคลอโรฟิลล์เข้มข้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการยอมรับจาก เอฟ ดี เอ หรือองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา และบริษัทเรายังเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่จัดจำหน่ายคลอโรฟิลล์เข้มข้นบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผลิตภัณฑ์ที่สองคือ Angel เป็นผลิตภัณฑ์ที่เคียงคู่กับคลอโรฟิลล์มาตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปี และยังคงคุณภาพของผลิตภัณฑ์มาตลอด ทำให้บริษัทบ้านสมุนไพรชัยมงคลเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคงจนถึงทุกวันนี้ อีกทั้งบริษัทยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆที่คัดสรรมาเป็นอย่างดี เช่น ไฟเบอร์คอมเพล็กซ์ สรรพคุณคือช่วยล้างสารพิษในร่างกายให้ปราศจากโรคภัย ไฟโตซี่เป็นสเต็มเซลล์ชนิดผงช่วยคืนความสดใสและอ่อนวัย ลูทีนพลัสช่วยบำรุงสายตา และแคลเซียมพลัสช่วยบำรุงกระดูกให้แข็งแรง